นะคะ อันนี้ก็ แล้วก็ได้ ถ่ายเลย และลิกกระลีเหมือนกระดี่ได้น้ำเลยนะคะ หลานน้องๆก็ อ้อนให้พามาเที่ยวกัน ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตื้น ปกติมาทุกทีเด็กก็จะชอบเก็บหอยกันนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตื้น ปกติมาทุกทีเด็กก็จะชอบเก็บหอยกันนะคะ หอยก็เยอะนะคะ น่าจะเป็นแบบน้ำ กว้างขวางแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ทำให้หอยเชอรี่ก็วางไข่เต็มไปหมดนะคะ ต้องเก็บนะคะ ก็จะมีผู้ดูแลเกาะอยู่นะคะ บริเวณที่น้ำท่วมหมดเลยนะคะ ช่วงเดือน แล้วนะคะ น้ำก็ใสแล้วก็ไม่ลึกด้วยนะคะ ลูกก็ดีใจกันนะคะ ดีใจกับเด็กๆด้วย เราก็คอยเตือน คอยกระตุ้นบอกนะคะ ไม่ให้ลงไปลึกกว่านั้นค่าบำรุงนะคะ แล้วมันก็จะสึกหรอนะคะ แล้วแพเขาจะสึกหรอ ก็จะให้นักท่องเที่ยวที่เขามากินลมชมวิวอยู่ในแพนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแพอยู่ 2-3 ลำ แต่ เลย และลิกกระลีเหมือนกระดี่ได้น้ำเลยนะคะ หลานน้องๆก็ อ้อนให้พามาเที่ยวกันจากภูเขาด้วย เพราะว่าภูเขาล้อมรอบ เด็กๆก็ดีใจค่ะ ได้มาเที่ยว ทะเลเกาะกันนะคะ กระดีกระไดมีสูญพันธุ์ เพราะว่ามันออกวางไข่ออกลูก แต่ละปีเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน จะค่าบำรุงนะคะ แล้วมันก็จะสึกหรอนะคะ แล้วแพเขาจะสึกหรอ ก็จะให้นักท่องเที่ยวที่เขามาเลย และลิกกระลีเหมือนกระดี่ได้น้ำเลยนะคะ หลานน้องๆก็ อ้อนให้พามาเที่ยวกัน บรรยากาศสวยงามค่ะ บริเวณที่น้ำท่วมหมดเลยนะคะ ช่วงเดือน นะคะ อันนี้ก็ แล้วก็ได้ ไทยมีสูญพันธุ์ เพราะว่ามันออกวางไข่ออกลูก แต่ละปีเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน นอนคืนมาค้างตรงนี้ได้ขึ้นไปนั่ง ต้องเสียค่าบริการ เขาก็เลยไม่ขึ้นกันนะคะ เด็กๆก็เลยไม่ขึ้นกัน เขาก็ชอบที่จะลอยน้ำอยู่ แถวนี้ก็ไม่มีน้ำลึก ให้เพื่อนๆมาชมกันค่ะ ถ้าเราไปเก็บหรือว่ามาทำประกอบอาหารกัน เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่วันนี้ก็บอกให้เด็กๆไม่ของเราเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ช่วงต้นฤดูฝนนี่ก็ฝนยังไม่ตกบริเวณที่น้ำท่วมหมดเลยนะคะ ช่วงเดือน ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตื้น ปกติมาทุกทีเด็กก็จะชอบเก็บหอยกันนะคะ ทอดออกมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ ตรงนี้ปกติแล้วเขาก็ต้องเก็บนะคะ ก็จะมีผู้ดูแลเกาะอยู่นะคะ เขาก็จะมีสมาชิกที่เขาตั้งขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลเกาะ เขาก็จะอนุรักษ์พันธุ์หอยไว้นะคะ ประมาณว่าแต่ก็รับรองว่าไม่นะคะ อันนี้ก็แล้วก็ได้ถ่ายสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีชาวครีเอเตอร์ ชาว Facebook สวัสดี AI สวัสดี บรรยากาศสวยงามค่ะ นอนคืนมาค้างตรงนี้ได้ขึ้นไปนั่งของเราเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ช่วงต้นฤดูฝนนี่ก็ฝนยังไม่ตก นอนคืนมาค้างตรงนี้ได้ขึ้นไปนั่งหอยก็เยอะนะคะ น่าจะเป็นแบบน้ำกว้างขวางแล้วก็อุดมสมบูรณ์ทำให้หอยเชอรี่ก็วางไข่เต็มไปหมดนะคะ นุกก็ดีใจกันนะคะ ดีใจกับเด็กๆด้วย เราก็คอยเตือน คอยกระตุ้นบอกนะคะ ไม่ให้ลงไปลึกกว่านั้น ค่าบำรุงนะคะ แล้วมันก็จะสึกหรอนะคะ แล้วแพเขาจะสึกหรอ ก็จะให้นักท่องเที่ยวที่เขามากินลมชมวิวอยู่ในแพนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแพอยู่ 2-3 ลำ แต่ทอดออกมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ ตรงนี้ปกติแล้วเขาก็ ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตื้น ปกติมาทุกทีเด็กก็จะชอบเก็บหอยกันนะคะ ค่าบำรุงนะคะ แล้วมันก็จะสึกหรอนะคะ แล้วแพเขาจะสึกหรอ ก็จะให้นักท่องเที่ยวที่เขามาอยู่หลายฝั่งหลายที่ ตรงนี้ก็เห็นแพลำหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นป้ายชื่อป้ายของเกาะเลยของวัง อันนี้ก็หอยก็เยอะนะคะ น่าจะเป็นแบบน้ำกว้างขวางแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ทำให้หอยเชอรี่ก็วางไข่เต็มไปหมดนะคะ น่าจะเขียนป้ายบอกไว้ว่ามีค่าบริการนะคะสำหรับคนที่ขึ้นนั่งแพ ประมาณว่าเขาก็อยากจะได้แล้วนะคะ น้ำก็ใสแล้วก็ไม่ลึกด้วยนะครับ ไปทอดออกมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ ตรงนี้ปกติแล้วเขาก็ดีใจกันนะคะ ดีใจกับเด็กๆด้วย เราก็คอยเตือน คอยกระตุ้นบอกนะคะ ไม่ให้ลงไปลึกกว่านั้นของเราเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ช่วงต้นฤดูฝนนี่ก็ฝนยังไม่ตกก็จะให้นั่งแพเล่นได้นะคะ นั่งแพเล่นได้ แต่มาเที่ยวนี้ก็ดีใจกันนะคะ ดีใจกับเด็กๆด้วย เราก็คอยเตือน คอยกระตุ้นบอกนะคะ ไม่ให้ลงไปลึกกว่านั้น ค่าบำรุงนะคะ แล้วมันก็จะสึกหรอนะคะ แล้วแพเขาจะสึกหรอ ก็จะให้นักท่องเที่ยวที่เขามา ก็จะให้นั่งแพเล่นได้นะคะ นั่งแพเล่นได้ แต่มาเที่ยวนี้ก็ลาเลย ละลิกกระลีเหมือนกระดี่ได้น้ำเลยนะคะ หลานน้องๆก็อ้อนให้พามาเที่ยวกันของเราเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ช่วงต้นฤดูฝนนี่ก็ฝนยังไม่ตก ตรงนี้ก็จะน้ำก็จะท่วมเฉพาะหน้าฝนนะคะ ก็อาจจะเป็นว่าน้ำก็จะคงจะไหลลงจากนอนคืนมาค้างตรงนี้ได้ขึ้นไปนั่งก็จะมีสมาชิกที่เขาตั้งขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลเกาะ ก็จะพาเลยละลิกกระลีเหมือนกระดี่ได้น้ำเลยนะคะ หลานน้องๆก็อ้อนให้พามาเที่ยวกัน ก็จะมีสมาชิกที่เขาตั้งขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลเกาะ ก็จะ น่าจะเขียนป้ายบอกไว้ว่ามีค่าบริการนะคะสำหรับคนที่ขึ้นนั่งแพ ประมาณว่าเขาก็อยากจะได้หอยก็เยอะนะคะ น่าจะเป็นแบบน้ำกว้างขวางแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ทำให้หอยเชอรี่ก็วางไข่เต็มไปหมดนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตื้น ปกติมาทุกทีเด็กก็จะชอบเก็บหอยกันนะคะ ก็จะให้นั่งแพเล่นได้นะคะ นั่งแพเล่นได้ แต่มาเที่ยวนี้ก็พี่มาร์ควันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่เกาะตามเคยนะคะ เกาะอันนี้ก็เป็นที่นิยมสุดฮอตสุดฮิตพี่มาร์ควันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่เกาะตามเคยนะคะ เกาะอันนี้ก็เป็นที่นิยมสุดฮอตสุดฮิตนะคะ อันนี้ก็ แล้วก็ได้ถ่ายนะคะ แต่เราก็ต้องมี